ใช่ไหม เขาอยู่กันนะเขาไม่ต้องพูดรักหรอกอย่างเงี้ยเขามีลูกทั้งสองคนแล้วเห็นลุงไหมทรัพย์สมบัติทุกอย่างเขายกให้ป้าหมด นะ โอ้สงสัยมันแค้นนะ FC มันเห็นว่าลุงเนี่ยเขายกแค่นี้มันก็เป็นการแสดงความรักแล้วนะครับนะ เมื่อก่อนมันเคยตามชอบสอดอ๋อ สอดไม่เล่นด้วยอู้ตายแล้ว ให้ฟรียังโกรธกระโดดถีบหน้าป๋า นี่เนี่ยผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะ ให้ฟรีก็โกรธกระโดดถีบหน้าจริงๆ นะเลื้อนขนาดนั้นอ่ะ นะ เอาถูกต้องคุณรักเล่ถูกต้องนะ นะครับ มึงขาดความอบอุ่นหรือเปล่า นะมึงขาดความอบอุ่นหรือเปล่ากูถามหน่อย คนแม่งขาดความอบอุ่น นะครับ แปลก พูดมาได้เขาไม่รักกันจริงหรอก นะ คุณมุกบอกปากร้ายนะ <laughs> ปากไม่ใช่ร้ายอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นก็ร้ายนะครับ <laughs> สวัสดีคุณมุกนะครับนะ <laughs> พูดมาได้ เขาไม่รักกันจริงหรอก อะไรเนี่ยไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย เขาจะรักหรือไม่รักเนี่ยฮะ ไปยุ่งอะไรกับเขา เอาตัวเองให้ดีก่อนเถอะนะ หรือทำแค่ทำคอนเทนต์ ฮะ เอาแค่ทำคอนเทนต์ใช่ไหม ยิ่งป้าไปต่อปากต่อคำกับมันอ่ะมันก็มีคอนเทนต์เยอะ นะ ไม่รู้ว่ามันมีเราก็มีอ่ะ <laughs> อะไรอายุ35ปีแยกกันนอนเลยบ้าไปแล้วคุณดำ .com 35 ปีนี่มันยังแข็งแรงอยู่นะ <laughs> ผม55แล้วยังนอนด้วยกันอยู่เลย ผม55ปีแล้วนะคุณดำ .com แฟนผม46แฟนผม46ผม55อะไร35ปีแยกกันนอนมันไวไปหรือเปล่า <laughs> คนแยกกันนอนนู่นต้อง60-70ว่าไปอย่าง นะครับ ใช่ครับคุณณัฐมน มันว่าแรงมาก โอ้เนี่ยนะ มันแค้นด้วยเรื่อง ให้ป้าตั้งหัวข้อให้ โอ้โหยิ่งป้าไปทำเอ้ย FC ยิ่งป้าไปทำใส่มันเนี่ย มันเหมือนมันจะตายเลยนะ เฮ้ย หรือว่ามันไอ้นี่วะ นะ อายุ57เองโถเอ้ย57ผมยังหรอกจนกว่าผมจะหมดแรงอ่ะ <laughs> กราบนมัสการหลวงตาเจริญครับสวัสดีครับโอ้ยังไม่จำวัดอีก นะ40 กว่ายันตก เฮ้ยผมยังคุณมุก เฮ้ย พอป้า เหมือนเขาทำประชดใส่มันนะเนาะ เหมือนเขาทำประชดใส่มันนะเนาะ นะ เออ นะ นะ เหมือนเขาทำประชดใส่มันอ่ะ เออ มันยิ่งว่าใหญ่เลยอ่ะ โอ้ผมว่าป้าทำเยอะๆนะ เสียดายตังค์ที่ช่วยนางโถเอ้ยช่วยเลยคนแบบนี้นะครับนะ เออ นะ พวกเราได้คอนเทนต์ด่าพวกมันเอาถูกต้องป๋า <laughs> ผมนี่ก็นะ เฮ้ย พอยิ่งป้าทำใส่นะมันยิ่งเดือดนะ ถูกต้องคุณมุก เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นบ้านะป้านะ ผมบอกให้เลยนะอีนี่จิตมันไม่ค่อยปกตินะป้านะ นะ เออจิตมันไม่ค่อยปกตินะสวัสดีนีน่ามังกรฟ้าครับ หมกมุ่นแต่เรื่องเดียวเอ้า นี่แหละน้องหนึ่งเดียว ที่ทำให้พี่ดูหนุ่มอยู่เสมอ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวคนก็หมั่นไส้ไปไกลๆดีกว่า <laughs> มีคนนั่ง <laughs> เอาตรงนี้เอาตรงนี้กำลังมัน <laughs> นี่แหละที่ทำให้พี่ดูหนุ่มอยู่เสมอน้องหนึ่งเดียว <laughs> เอ้ยมันไม่ได้เรื่องพันนี้นะ <laughs> เรื่องราวมันข้ามผ่านไปแล้วใช่ครับคุณป้ารัตนานะครับนะ โอ้มีแต่คนแยกนอนกับแฟนเลยผมไม่ได้นะผมไม่ยอมนะ ถูกต้องคุณมุกมันมีปมด้อยมันมีปมด้อยครับมันมีปมด้อยนะมันมีปมด้อยนะครับนะ เออมันมีปมด้อย โอ้ยิ่งป้าเขาจับจุดมันถูกก็ทำใส่ เขาทำใส่มันยิ่งเดือดครับ FC เออเขาทำใส่มันยิ่งเดือดนะ เออนะ เออ นะ มันมีปม ยิ่งเขาทำใส่มันยิ่งเดือดใหญ่เลยนะครับมันยิ่งเดือดใหญ่เลย โอ้โหมันแค้นอ่ะผมจะบอกให้ เออ แปลกเขาตั้งชื่อให้เขาตั้งชื่อเรื่องให้ผัวเขาก็เอามาว่า นะ เขาตั้งชื่อเรื่องให้ผัวเขาก็เอามาว่าน้องหนึ่งเดียวบอกเกรงใจคนไม่มีผัวมั่ง หาผัวต้องหาให้ ได้อย่างพี่นะ นี่นะ แล้วกล้าพูดคำนี้ได้ยังไงวะ เขาไม่รักกันจริงหรอก อ้าวอีเหี้ย ฮะ มัน FC มันกล้าพูดคำนี้ได้ยังไงวะว่าเขาไม่รักกันจริงหรอกเนี่ย ไอ้สัตว์ ฮะผมได้ยินมากับหูนะถ้ามีคนมาเล่าให้ผมฟังนี่ผมไม่เชื่อนะ <laughs> มันบอกว่าเขาไม่รักกันจริงหรอก แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะเขาไม่รักกันจริงแล้วยังไงอ่ะ นะ ป้าแตนบอกมึงช่วยสักบาทหนึ่งไหม นะ <laughs> พ่อพระ เรื่ององค์ปู่อ่ะ มึงไม่สมควรพูดนะมึงไม่สมควรพูด มึงไม่เคยได้ช่วยอะไรแถมมึงอ่ะสมัยก่อนมึงทำลายด้วยซ้ำมึงออกมาด่าว่าองค์ปู่นะ เสียงนกดังเลยนะแต่ไมค์มาอยู่ที่คอผมไมค์ผมจะดังกว่านะครับนะ แหม นะ ปล่อยมันครับดีแล้วนางมารให้มันด่าไปเยอะๆลุงเขาไม่ได้ชอบ คือทำไมมันต้องด่าว่าองค์ปู่ เพราะถ้ามันไม่พูดว่าองค์ปู่ผมจะบอกอะไรให้ คนฝั่งนู้นจะไม่มาดูมัน ผมบอกแล้วถ้าเมื่อไหร่มันหยุดด่าฝั่งเราเนี่ย พวกอีหลันเนี่ยมันจะไม่มาดูมันเลยกลุ่มอียานจะไม่มาดูมัน ไม่นานผมบอกเลยว่าไม่นาน ไม่นาน FC มันก็ต้องด่าลุง เพราะว่าคนฝั่งเราไม่ไปดูมัน ตอนนี้ที่มันไม่กล้าด่าลุงเพราะว่าอะไร ตอน